สวัสดียามมื้อเช้า เช้านี่คือเป็นจังซี่บาดนี่คือเป็นสิอันสิเป็นตาวุ่นวายแต่มื้อเช้านี่มันเป็นจังไดจังได๋บาด <laughs> แม่นหยังเกาะได้ยินว่าจังไดก็น้ำบ่ไหลติ
น้ำบ่ไหล
เออเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ
จากนายช่างเพิ่นว่าซ้ำเมิดใหม่ว่าซั่น
โอ้ซับเมิดมาแต่ไสเนาะบัดนี้เนาะ
สิบ่ได้ดึงซ้ำเมิดอยู่ทางใต้พุ่นบ่จักเมียดพุ่นแม่นแม่นครับแม่นครับ
โอ้ซับเมิดพุ่นบ่ ซับเมิดท่อนั่นบ่ โอ้เอาละครับพี่น้องครับเช้านี้ น้ำบ่ไหลว่าซั่นตอนนี้แทกน้ำนะครับพี่น้องเป็นจังไดเนาะบัดนี้เนาะ ทีมงานบ่มีน้ำใส่ละบาดนี้ กำลังเอื้อนสร้างสนั่นอยู่ครับพี่น้องครับตอนเนี้ย ป๋าอำนาจมาคุมงานเองอีกแล้ว โอ้ สวัสดียามมื้อเช้าพออาทิตย์โอ้ยคือเป็นอากาศหนาวเย็นยีวีแต่บัดนี้
เช้าสิได้4โมงถึง5โมง
4 โมงแล้วติ
แม่น
บ่แม่นเด้อขีดตะเวนบ่ทันขึ้นเนี่ย <laughs> เจ้าอย่ากี่ตัวผมหลายเห็นว่าก็ดี
บ่ขึ้นแล้วมันครึ้มแล้ว มันครึ้มพุ่น
ผมเบิ่งนาฬิกายังไม่ว่าแต่6 โมงกว่านึงไหม7 โมงนึงไหม
เอา6โมงจะได้
เออ
พูดนะ3โมงแล้วตัวนี้
โอ้ย พอปัญญาพอปัญญาว่าซั่น
อันไหนก่อน
น้ำบ่ไหลว่าซั่นว่าพี่น้องเอ้ย
เสียบบ่
เมื่อคืน
เสียบได้บ่
นี่ก็ไฟช็อตใหม่อันสายบอกคิ้วกุมเตรียมอยู่
เสียบแล้ว
เสียบแล้วลูกพี่เสียบแล้ว
ได้ยินเสียงมันวุ่นๆบ่อน
ถอดปลั๊กน้ำกับบ่ท่านเมื่อคืนนี่ไหม้ปุ๊บหลุด ถอดถอดถอดลูกพี่ถอดว่าซั่น โอ้พยายามปลามาที่พอได้บ่นี่ เบิ่งปลาน้ำพอแหลมกันพี่น้อง เออลืมคิดว่าแล้วบ่ได้ เอาปลามาให้เมื่อวานนี่
ปลายัง
เสียตู้ไว้ปลาสูตรปลาสูตร ไปสูบน้องอันกับอันนากล้วยกับลูกพี่อำนาจเมื่อวานนี่ไหม ปลาสูตรสีหนึ่งบ่
ปลามาปนดิไปซื้อปลาอะไร
นี่เดี๋ยวพอแหลมเราไปใส่หยังมันใส่หยังพอซุ่มนี่
ใส่รอบ
โอ้ ปลาเขียงโอ้ไม่หดปลาไหล
คลิปไอ้อันเมื่อวานลบออกคนไหม
อันใดพอ คลิปอีหยังก็ได้ลบ คลิปไปลงน้องปลานั่นติ
แม่น
ว้ายไปลบบอกให้หยังก็ไปลงให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้แหวงว่ามันลบแต่มันลบ อีหยัง
โอ้ เดี๋ยวสิเอามาให้คันสิหนึ่ง อยู่ในถังเย็น
เนี่ยได้ปลาบ่ได้เหยียบ
เอามาเฮ็ดเอามาเฮ็ดนี่แล้ว ฮะ ปลาน้ำหนักกล้วยน่ะบ่ ห้อยบ่แม่นเราอัน สิสูบอีกอยู่ว่าจักสวยจักไป อันนี้ยังเศร้าอยู่สวยจังไป
อันว่าจะหลายคนเอาไปซื้อเอาเลยด้วย เงินเขามีนี่20 บาทเนาะ
โอ้ยบ่แม่นไปก็ไปซอยแล้วคือเก่านั่นล่ะไปหาอันน้ำเหล้าคือเก่านั่นล่ะ
ไปสูบปลาใส่
ครับครับครับ
ให้ลบไฟอันขยะขนาดใหญ่ไม่ออก
อ๋อมันก็เลยไปเบิดเลยกันแนวนั้น
มันเลยไปหมดเลย
แม่นแม่นของผมเคยเป็นคือกันแต่ขนาดอันขยะขนาดใหญ่เนี่ยผมบ่ลบจักเทื่อตัว
มันอันนั้นมันขึ้นตัวหนังสือสีแดงมันขึ้นคืออย่างนั้น
อ๋อเฮาคอยไล่เอาทีละอันทีละอันเอา
<coughs> ซื้อเทียก็
อืม
โหลดลงไว้แล้วบัดจังค่อยลบแหมอันนี้พอลืม
ครับ ครับครับ
ลบไปเลย
นั่นแหละมันต้องไล่ออกทีละอันคันลบเบิดเลยมันสิไปเบิดเลยของผมรูปเก่าอิหยังแม้กระทั่งรูปก็ยังไปเลย
เพราะมัน
ซุมรูปภาพซุม
โหลดยากบ่สิได้ก็มันสิเป็นนำอันนี้บ่ก็เลยลบจังได๋
มันส่งมาให้ผมตลอดดอกขยะเต็มขยะเต็มอิหยังนั่นน่ะ
เออนั่นน่ะ
แต่ผมเคยไปกดแล้วเทื่อนึงมันไปเลยไปเบิดเลยซุอันเลยเห็นไหม
ก็จังว่าน่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วอันตรายดิ
ได้โหลดสองอันทั้งเมื่อคืนนี่แหม
ครับ ไม่ยังก่อนยังก่อนยังทั้งนั้น
ว่าเชื่อเมิดใหม่ครับ
เดี๋ยวเอาอันเดี๋ยวเสียปลามาให้พอดอกเอาเสียไว้อยู่ เธอเราอยากมัก แล้วสิหนึ่งใส่ผักมาจาก ซับเมิดอยู่ใต้นี่บ่
แม่น
อืม
หมอลำกับหมอลำอีหลีเนาะ
ยังมันอยู่ว่ามันคือสิมีซับเมินผมว่า
นี่เราซับเมิดอยู่นี่เรานี่
ก่อนบ่ได้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไหม
ยังร้อยเพียง
เนี่ยซับเมิดอยู่นี่ล่ะ
บ่ฮู้หยังเลยตัวนี้
ฮะ
ลำอย่างเดียวนั่นบ่
อันไหนครับลูกพี่
ตลกอย่างเดียวนั่นบ่
เออว่าจังได
บ่ฮู้นั่นบ่
บ่ฮู้ว่าน้ำอันนี้บ่
เออ
เมื่อคืนนี่ก็ว่ากันเฮ็ดอยู่จนสายใหม่ยัง
ฮู้อยู่ฮู้แต่ว่าบ่ไหลว่าติ
มันก็บ่ไหลแต่เมื่อคืนมันไหลอยู่บัดนี้ มื้อนี้ว่ามันไหมนี่พากันลุยกัน บักหยังบักจ้อยๆน้อยๆนั่นบักไอ้ กับอัน ลูกพี่สมหมายแหม พากันไล่เสียบปลั๊กบ่ปลั๊กใหม่มาเนี่ยทั้งพุ่นน่ะถอดบึ้มออกแล้วก็บ่ทัน แค่นี้อันนั้นมันตัด อิหยังก่ออันเซฟตี้มันตัด บาดนี้ก็เลยว่าโอ้ยบ่แม่นแล้วนี่มันบ่แม่นแล้วมันต้องไม่มีหยังช็อต
เอาออกมาเขาเป็นหยังเขาคือบ่เอาออกมาใหม่มาเสียบอยู่นี่ติ
ฮะ
อยู่ข้างเต้น
เออก็ไล่สายนี่ล่ะที่แรกไล่สายนี่ไปเสียบอันอยู่หันก็มันก็ไหม้ก็เลยไล่มาอีกไปเสียบพูดนะหมู่ผมมุนว่านี่
คือสิ
ก็ไหม้อีก
ไม่เด้อ
ก็เลยไปบอกซ้อไปสนอก
ทำเสียงเพียงนี่สายไฟไหม
เออ ไปบอก
เป็นน้ำมันนี้หัวจักแล้วบัญชาเหตุ
น้ำหยัง
เป็นน้ำแตน <laughs> โอ้ยตรวจคนนะแม่เนาะเอ้าเออเอา
นี่มันมาจากไหนมันมาอยู่รัดสายเนี่ยโอ้
มันบอกเกี่ยวกับแตนนะ
เกี่ยวนะนี่มันมานี่
มันลัดสายไฟมันลัดวงจรติ
มานี่มันกำลังวงจรอยู่บงโค้งมาดีไหม
โอ้ยมันอยู่ลัดสายไฟพี่น้อง
อยู่บงโค้งนี่แหละบงสำคัญที่สุด
กะย้อนแม่น
ห้างแตนเนี่ย
เออ
โอ้ยซ้ำนี่ก็เป็นประเด็นเนาะ
นี่สาเหตุหัวแล้วบาทนี่
ซ้ำนี่ก็เป็นประเด็นเนาะ
แม่นบ่ เอาเขาต้องเสียสร้างเลย
โอ้พญาลีป่ะ
โอ้ ผมเรียนมา
เออ
โอ้พญาลีเรียนมา
คือกันกับหมอน่ะ มันลัดวงจร
มันกระลัดตัวมันมานี่หอยโค้งปุ๊บเออ
มันลัดสายไฟไว้ มันลัดไฟไว้
เพราะว่า
มันลัดไฟไปมันก็อยู่ตัวแตนบนธรรมดาเรียกเชือก
โอ
มันต้องเป็นหยังอยู่น้ำเสมอ
เรื่องนี่
จังซี่ก็เป็นได้เนาะ
นี่ล่ะ การเอาเสมอมาเบิ่งจังสิฮู้
เอาเตะซ้ำนี่ก็เอาอ่ะ
ฮะ
ซ้ำนี่ก็เอาอ่ะ
ว่าได้เอาหรอกขอเรียนมาแม่เจ้าอย่ามาเถียงขอยังวะนะ
เถียงหมอจะเถียงหมอ
เจ้าอย่ามาเถียงหมอ
หมอเรียนมาหมอเรียนมา
เออ
นี่ผมได้ออกจากตืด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 
เออเอา
มันอยู่ด้วยหันมันบ่ ข้าตัวลบเลย
พอสิเขาคล้องปึ๊ดเบรกยึกเลยมันอ่ะ
บ่แล้วบ่แล้ว
มันหยุดอยู่หันมันบ่
นี่แหละบ้าข้าพังแตนทั้งโอ้
บ่แล้ว
โอ้ยนั่นนั่นนั่น ตั้งนี้ก็เอาอ่ะ
เอา
เอามา
โอ้ไปบ่ได้
เอา
ถ้าห้างพี่น้อง
ลูกพี่
เอา
ลูกพี่เอาไปน้องปลาบ่นี่
บ่
นี่บ่น้องปลาบ่เลี้ยงแนวสิล้างก้นเนี่ย
บ่ไปแล้วติ
บ่มันไปเบิ่งแต่แม่มันปลูปิลีเต็มหูบ่แล้วบ่
น้ำบ่
คันบ่พ่อสิน้ำบ่มาพ่อ20 นาทีมีการอั้นเกิดขึ้นที่น้ำหัวสวม
โอ้โธ่
แต่เมื่อคืนนี่แสดงว่าข้าวไหล
ย่าน
ข้าวไล่นะครับข้าวที่นี่เป็น
บ่เมื่อคืนนี่มันไหลอยู่มันเศร้าไหล มันเศร้าไหลบางประมาณ
อันนั้นมาปูถัง
มันเศร้าไหลประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ล่ะ
เคยเข้าห้องน้ำโดยที่ไม่มีอะไรเลย
อืม
ได้โทรศัพท์ออกมาข้างนอกถ้าไม่มีโทรศัพท์เสร็จ เอาแม่นก็เอาแม่นนะ
โอ้ยตันดัง
รถเมย์เอามาให้พ่อเนี่ยรถเมย์มาเอาเงินมา100มันต่อเลยต่อรอง
มันต่อรอง
รถเมย์ว่าเอาเงินมา100ก่อน
เข้าห้องน้ำ
โอ้ยรู้แล้วมึงเอามากูจะให้มึง500ออกของน้ำมาได้คนหลายๆไหม
เล่นจะย่อไหม
ต้องในย้อมเนาะขันกับมันมีน้ำกับมันมีไหมเขาไปแล้วไหม
บ่เบิ่ง
ทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดไปเรียบร้อยแล้ว
บ่เข้าไปแล้วบ่เบิ่งไม่นั่งใส่รถนะ
มันเฝ้าเนาะ
โอ้ เออเอา
บ้าน
ฟังพี่น้องฟัง
บ้าน
บ้าน
สามขาสามขา
นั่งเอกได้
นั่นไอ้พ่อน
วัน
เออเป็นจังได
ต่อสอบว่าบ่นี่เก็บของแล้วได้กำลังรถกำลังสอบเบิ่งเด็กหน่อยมันเก็บของไปแล้วได้ LED
เอ้คุณเอ้คุณอยู่ว่ะตัวนี้ ผมก็คุ้นอยู่ดิ
ไปแล้วมันออกหัวโพเลยไหม
เออ
ไปมันที่ฟังฟ้าไฟปิดประตูดังตึ้มลง
มัน ยุ่มมาอยู่เหรอเออมันยุ่มมาอยู่เหรอ
มันอาจจะมีอยู่เนาะ
เปิดออกซั่วนั่งเล่นโทรศัพท์ลุกขึ้นมานี่
บ่เบิ่งหยังเลย
บ่ยังจะยัง
บ่นี่เจ้าสังเกตว่าห้องน้ำอยู่วัดสมัยเก่าเขาเจ้าเฮ็ดรางน้ำเดียวกันได้เงาไปฮู้
แม่น
หาหกห้อง
เออ
ซ่องหา
บ่นี่ก้มไป
ขันน่ะน้ำมีบ่น้ำน่ะ
พูดน่ะขันอยู่น่ะ
น้ำเด้
น้ำก็เหลือนิดเดียว
น้ำก็พ่อแต่ขอได้อยู่ถ้ามีขัน
แต่ว่าขันผู้ใดอยู่ไปหาหกอันอยู่ผู้ฟังน้ำหมด
เออ เพราะว่ามันทะลุหากันเบิดเด้
แม่นมันอ่างเงาหากันเบิดไหม
มันน้ำไหลความไปอยู่พุ่น
เออ
เอาเจ้าสิคิดจังไดเอาไปเนี่ย
คิดจังไดมวนกับมวนไปว่าได้ขึ้นหนูนี่เนาะ
บ่แล้ว นี่ล่ะมันสูดไปฮอดโลงพุ่นเลย เออเอาห้องนึงมีน้ำห้องนึงบ่มีขันเอาห้องนึงมีขันบ่มีน้ำนี่ล่ะคือกันนี่ล่ะห้องนึงเข้าประตู
ออกบ่ได้บัดนี้ได้ยินแต่เสียงผู้หญิงอยู่เขาข้างอีกห้อง
จองแดงจองแดงอยู่นะ
ห้องแรงห้องแรงอยู่คดีออกไปที่จะได้บัดนี้
เขาก็สิ
เฮ้ย
บ่แล้วบ่แล้วก้นกับบ่ทันล่างมันที่ปัญหามันบัดนี้
ได้โทรศัพท์บัดนี้รถเมล์เอามาให้ลุง
โอ้ใครอยู่มีโทรศัพท์อยู่
ประชุมอยู่ประชุมอยู่ประชุมอยู่มานะ
อ๋อ
โอ้ยตายเลย
โอ้เก่งในเฮ็ด
บ่แล้ว มีโทรศัพท์อยู่ก็ใส่โทรศัพท์แล้วปาดโลดปวดโลด
ว่าที่ว่าฟังเด้อ ออกงานนำกันได้ไหม ต้องซื้อกางเกงในไว้เทละโหล
เออ
ตากไว้ทุกบ้านแต่ว่าบ่ไปจักบ้านหัวหน้าเฮา
ลืมสไตล์เพิ่น
สไตล์เพิ่น
เออ
คือสิมีทุกบ้านแหละปะภาคอีสานนี่
เออ
คันผู้ใดเห็นก็คือกางเกงในอำนาจผู้เดียว
แม่น คันมีลายเซ็นมีชื่อได้เพิ่น
แล้วมาข้าววะอันนี้ก็หมดแล้วไหมหมดแล้วไม่ยังหมดกางเกงในหมดไปหาซื้อกางเกงในอีก
ผมว่าซื้อเกงในกระดาษน่ะลูกพี่บัดนี้
เปิด
เออ ใส่ละทีมใส่ละทีมนั่นเกงในกระดาษนั่น
คือเนี่ยมานั้นไม่แรงตากกันเนาะเนี่ยเราเก็บของเกี่ยวเพิ่นสมองอย่างนี้ลูกน้อง
ผู้ใดมีหยังอยู่
ลืมบ่ลืมไปเลย
คือไปเลย
หมูไม่เอาปีใหม่คือนั่นมาแต่ว่า
มาบัดนี้มาเบิ่ง ซัมเมอร์เฮาเป็นจังไดซั่นเด้บัดนี้
เอาไม่ ไปยังไงพ่อบ้าน
นี่เขาต้องถอดตัวนี้ออกมันก็จะได้
ไปขี้ไปถามเรา
แม่นครับถอดแล้วก็
ไปถามเราว่า
โอ้เลิกเติบได้ลูกพี่
เดี๋ยวเราก็มาเดี๋ยวเราก็มา
เอ้าเลิกก็ต้องดึงขึ้นมาเลย
ดึงขึ้นมาบักยาวเด้ท่อบักยาวๆเลยเด้
เดี๋ยว ตามไป
ย้อนลงไปนี่บ่ต่ำก็20แต่ย้อนนี่
3เมตร ไม่ปานนั้นสิบ่ถึงปานนั้น
แต่เบื้องต้นเอา
แต่ว่าจอ36ไหม
น้ำมันต้องขึ้นมาอยู่เรื่องพี่ละ
บ่
บ่ปานนั้น
10กว่าเมตรนี่ละ
ฮะอีหยังปัน
ราวๆ 4 เมตรนี่
เอาสิ
เสมอไหม
นั่นแหละ
เบื้องต้นเด้อ
ขี่ไปถามเราว่ามา
เจ้าสิได้เลื่อยตัวนี้ออกแล้วก็ซื้อขอต่อมาต่อใหม่เพราะมันต้องได้ดึงตัวนี้ขึ้นมา
แต่เสียเส้นเดียวยังบ่สู้เลยมัน
มา
เอาอีหลีเสียซื้อมา 2 ขีด
น้ำบ่ขึ้น น้ำบ่ขึ้นนั่นมาหลายปานนี้น้ำอยู่ลึกๆ
เอาจักหน่อยจังว่ากันพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าทีมงานเข้ามาแล้วก็มา
น้ำมันขึ้นมาสูง
เรื่องน้ำครับมื้อนี้เรื่องน้ำครับเป็นเรื่องใหญ่ปัญหาใหญ่ของ ประเทศชาติเลยเด้อน้ำนี่
ปัญหาใหญ่ของการใช้ชีวิตประจำวัน
ด้วยประสบการณ์จริงถามว่ามา10 นาทีเต็มตลอดไปแล้ว
เออ
เต็มตลอดเลยยังเต็ม
โอ้โหล่ะคิดเบิ่งเอา
ขี่ก็ง่ายละ
คิดเบิ่งเอา
เอาโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวจังไหนกันได้ไปน้องปลาลูกพี่อำนาจพาไปน้องปลาอีกจังว่ากันนะครับ
เฝ้า อย่าเฝ้า
เดี๋ยวพ่อใหญ่ลี่เช็ดคลิปต่อนะครับพี่น้องครับ
ตากัน
เอา
เอา
จวดจวด
ฮะ
บ่แม่นมันเป็นหยัง
เป็นใกล้